ผู้ฟังทุกท่านครับ บางครั้งความสวยงามของธรรมชาติในภาคเหนือ โดยเฉพาะในพื้นที่ป่าเขาอันห่างไกล อาจซ่อนเร้นเรื่องราวบางอย่างที่เราคาดไม่ถึง เรื่องราวของอดีตที่ยังคงวนเวียน ไม่ยอมจากไป วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปสัมผัสประสบการณ์ขนหัวลุก ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนกลุ่มหนึ่ง ในบ้านพักเก่าแก่กลางป่าลึกแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ประสบการณ์ที่ทำให้พวกเขารู้ว่าคำเตือนบางอย่างไม่ควรมองข้ามโดยเด็ดขาด เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนกับเพื่อน4คน คือแมน ป๊อป ติ๊ก และก้อย พวกเขาวางแผนไปเที่ยวพักผ่อนที่จังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ และตัดสินใจเช่าบ้านหลังใหญ่สไตล์ล้านนา ที่ตั้งอยู่ค่อนข้างห่างไกลผู้คน กลางป่าเขา เพื่อต้องการสัมผัสธรรมชาติอย่างเต็มที่ ตอนที่ไปถึงบ้านพักดูเก่าแก่ มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมรอบๆ ให้ความรู้สึกร่มรื่น แต่ก็แฝงไปด้วยความเงียบสงัด พนักงานที่ดูแลบ้านพักเป็นผู้สูงอายุ ท่าทางใจดี แต่ดูมีความกังวลเล็กน้อย ตอนรับกุญแจ เขาได้พูดเตือนสั้นๆว่า เข้าพักแล้วก็อย่าไปรบกวนอะไรที่มองไม่เห็นนะครับ กลุ่มเพื่อนฟังแล้วก็หัวเราะ คิดว่าเป็นคำเตือนปกติของคนโบราณ ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก คืนแรกผ่านไปอย่างลื่นลม พวกเขาปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆ พูดคุยสนุกสนาน จนกระทั่งดึกสงัด เมื่อทุกคนแยกย้ายกันเข้าห้องนอน ป๊อปเป็นคนแรกที่เริ่มรู้สึกแปลกๆ เขานอนไม่หลับ รู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมอง มาจากมุมห้อง ทั้งๆที่มองไปก็ไม่เห็นอะไร เขาลุกไปเข้าห้องน้ำ และได้ยินเสียงเหมือนคนลากเท้าเบาๆ อยู่บริเวณโถงทางเดินหน้าห้อง เมื่อเปิดประตูแง้มดู พบแต่ความมืด ขณะเดียวกัน ติ๊กกับก้อยที่พักอีกห้อง ก็ได้ยินเสียงคนคุยกันแผ่วเบา เหมือนอยู่ใกล้ๆหน้าต่าง ตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงเพื่อนอีก2คน แต่พอเงียบฟังดีๆ เสียงนั้นฟังไม่รู้เรื่อง เป็นเหมือนภาษาแปลกๆ ทั้งคู่รู้สึกหนาววาบขึ้นมาทันที แมนที่นอนคนเดียว ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินวนไปวนมา อยู่บนชั้น2ของบ้าน ทั้งๆที่บ้านพักหลังนี้เป็นชั้นเดียว เขาแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ชั้นบน เพราะมันไม่มีชั้น2จริงๆ เสียงนั้นดังสลับไปมาอยู่พักใหญ่ก่อนจะเงียบไป ทุกคนต่างเก็บความรู้สึกแปลกๆไว้ ไม่ได้เล่าให้เพื่อนฟังในทันที วันที่สอง พวกเขาออกไปเที่ยวข้างนอก กลับมาถึงบ้านพักก็ค่ำแล้ว ทุกคนเริ่มรู้สึกเหนื่อยและง่วงเร็วกว่าปกติ คืนนี้ความผิดปกติเริ่มชัดเจนขึ้น ป๊อปตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะรู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆมากดทับอยู่บนหน้าอก ลืมตาขึ้นมาก็เห็นแต่ความมืด พยายามจะขยับตัวแต่ก็ขยับไม่ได้ เหมือนถูกผีอำ เขาดิ้นรนอยู่นานกว่าจะหลุดพ้น และพบว่าตัวเองเหงื่อท่วมทั้งตัว ในห้องของติ๊กกับก้อย เสียงคุยแผ่วเบาเมื่อคืนกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังขึ้นกว่าเดิม และมาพร้อมกับเสียงเหมือนคนเคาะประตูเบาๆ อยู่หลายครั้ง ทั้งคู่ตัวแข็งทื่อ ไม่กล้าขานรับหรือลุกไปเปิดประตูดู ส่วนแมน คืนนี้เขาต้องเผชิญกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ขณะนอนอยู่ เขาได้ยินเสียงเปิดประตูห้อง ที่เขาปิดล็อกไว้อย่างชัดเจน เขาหันไปมองด้วยความตกใจ และเห็นเงาร่างตะคุ่มสีดำทะมึน ค่อยๆก้าวเข้ามาในห้อง เงาร่างนั้นดูสูงใหญ่ผิดปกติ และเคลื่อนที่เข้ามาอย่างเชื่องช้า แมนตกใจสุดขีด ได้แต่ตะโกนเรียกชื่อเพื่อนเสียงดังลั่น เสียงตะโกนของแมนทำให้เพื่อนๆที่กำลังเผชิญเรื่องหลอนของตัวเองตกใจตื่น ทุกคนรีบวิ่งออกมาจากห้องด้วยอาการตื่นตระหนก พวกเขารีบเล่าสิ่งที่ตัวเองเจอให้กันฟัง ด้วยสีหน้าซีดเผือดและตัวสั่นเทา ความกลัวเข้าครอบงำจนไม่สามารถอยู่ที่นั่นต่อได้อีกต่อไป พวกเขาตัดสินใจที่จะหนีออกจากบ้านพักกลางดึก ทั้งๆที่ยังอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมเท่าไหร่ ขณะที่กำลังรีบเก็บข้าวของและวิ่งออกจากบ้านพัก พวกเขาได้ยินเสียงประหลาดดังตามมา เหมือนมีใครกำลังวิ่งไล่อยู่บนพื้นไม้ และเสียงเหมือนเสียงหัวเราะเยาะเย้ย ที่ดังแว่วมาจากความมืดรอบๆบ้าน พวกเขาขับรถออกมาจากบ้านพักหลังนั้นด้วยความเร็วสูง ไม่กล้ามองกลับหลังอีกเลย ขับออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนแน่ใจว่าพ้นจากอาณาเขตของบ้านพักหลังนั้นแล้ว ถึงได้จอดพักรถริมทาง ทุกคนนั่งหอบหายใจด้วยความโล่งอก แต่ก็ยังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเจอ หลังจากนั้นพวกเขาได้สอบถามชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง จึงได้รู้ว่าบ้านพักหลังนั้นมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเจ้าของคนเดิมที่เสียชีวิตอย่างปริศนา และมีผู้คนเคยเจอเหตุการณ์หลอนๆมาแล้วหลายราย คำเตือนของผู้ดูแลในวันแรก คือคำเตือนที่พวกเขาไม่ควรมองข้ามจริงๆ ประสบการณ์ในคืนนั้นกลายเป็นบาดแผลทางใจที่ฝังลึกอยู่ในความทรงจำของพวกเขาตลอดมา พวกเขาไม่เคยกลับไปที่บ้านพักนั้นอีกเลย และทุกครั้งที่เดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย โดยเฉพาะที่พักเก่าๆในป่า พวกเขาก็จะระมัดระวัง และนึกถึงคำเตือนที่เกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นเสมอ หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้กดติดตามไว้ด้วยครับ